สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ เข้าสู่ครอบครัวน้องบ่อพลอย Family นะคะ วันนี้พาผู้บ่าวนะคะ มาเดินเล่นนะคะ เดินกินลมชมวิวในหมู่บ้านนะคะ พี่บัวขาวนะคะ อ่า เดี๋ยวแม่ๆจะ อ่า แม่จิมมาเดินกับพี่บัวเหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่นะคะ อ่า อันนี้เป็นนะคะ คลิปของพี่เบอร์กับพี่ปาล์มนะคะ ทำไว้ให้แม่ แม่จิมแล้วก็แม่จิมมาใส่เสียงที่หลังนะคะ อ่า ผู้บ่าวได้เดินนะคะ กินลมชมวิวในหมู่บ้านนะคะ ตอนนี้ อ่า สองโมงกว่าๆนะคะ นิดๆนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าอากาศเหมือนจะร้อนมากเลยนะคะ เพราะว่าแดดจ้าตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ วันนี้ อ่า ผู้บ่าวเดินกินลมชมวิวค่ะนะคะ อ่า นานๆจะได้เดินเข้ามาในหมู่บ้านนะคะ ปกติก็จะเดินแต่อยู่ในป่านะคะ พี่บัว พี่ปามก็จะพาเดินเข้าป่าอย่างเดียวนะคะ วันนี้ได้มาเดินชิลๆนะคะ เดินกินลมนะคะ กินหญ้าข้างทางในหมู่บ้านนะคะ ตื่นเต้นไหมพี่บัว เดินเข้ามาในหมู่บ้านวันนี้ลูก ตื่นเต้นไหมนะคะ แม่จิมก็นะคะ ก็ได้ดูคลิปไปพร้อมๆกับแม่ๆนะคะ แต่ก็คิดถึงพวกเขาเหมือนกันเนาะ สองวันแล้ว สองวันแล้วไม่ได้เห็นหน้าเห็นตากันนะคะ ก็ได้เห็นคลิปนะคะ อ่า ลูกชายนะคะ ไปทำคลิปมาให้แม่นะคะ มาให้คุณแม่แล้วก็ให้แม่ใส่เสียงทีหลังนะคะ อ่า ผู้บ่าวของเราเดินชิวๆครับ เดินชิวๆกินลมชมวิวกันนะคะ วันนี้ อ่า ยืดเส้นยืดสายกันนะคะ พี่บัวนะคะ เดินยืดเส้นยืดสายออกกำลังกายขากันนะคะ เดินเร็วนะคะ พี่บัว พี่บัวเดินเร็วมากเลยนะคะ กินลมชมวิวครับ แม่แม่ ผู้บ่าวเดินแบบสง่างามมากนะคะ ผู้บ่าวของเรานะคะ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เหมือนรถไถโอ่งนะคะ อ่า ตอนนี้เดินเข้ามาในเขตนะคะ ทางเข้าวัดป่าอาเจียงนะคะ วัดป่าอาเจียงเดี๋ยวเราจะเดินอ้อมนะคะ พี่บัวน่าจะอ้อมนะคะ แต่ว่าไปไม่ถึงวัดป่านะคะ จะแวะก่อน น่าจะแวะก่อนนะคะ เพราะว่ามีทางลัดอีกทางเส้นทางหนึ่งเข้าไปถึงบ้านเปี่ยมสุขของเรานะคะ เดินหล่อๆเลยครับ เดินหล่อๆ โอ้โห ผู้บ่าวของเรานะคะ เดินหล่อๆเลยครับ อืม วันนี้สุดหล่ออารมณ์ดีนะคะ ได้เดินแต่เช้าได้เดินออกกำลังกายค่ะแต่เช้าเลยนะคะ แดดแดดจัดนะคะ แต่ว่ายังไม่ร้อนมากนะคะ ก็พอเดินได้นะคะ พอเดินได้เนาะ ไปไปไปกินลมชมวิวกันนะคะ กินลมชมวิว ไปเลยสุดหล่อ เจอเพื่อนๆนะคะ ข้างทางนะคะนู่นนะคะ เชือกไหนเนาะนี่ ก็ <coughs> หลายเชือกอยู่นะคะนี่ข้างทางนะคะ ดูผู้บ่าวเดินแบบอารมณ์ดีมากนะคะ ดูท่าสะบัดหางนะคะน้องอารมณ์ดีนะคะ พี่บัวขาวของเรานะคะ อารมณ์ดีอยู่นะครับ ส่วนสีสาวก็เฝ้าบ้านนะคะ พี่บัวออกมาเดินเล่นคนเดียววันนี้นะคะ สีสาวของเราเฝ้าบ้านอยู่นะคะ อ่าไปต่อไปต่อ <laughs> อ่ากินลมชมวิวนะคะกินลมชมวิวผู้บ่าวของเรา วันนี้พี่บัวอารมณ์ดีมากดูนะคะ โอ้ได้มากินใบทอนนะคะได้เจอต้นทอนใบทอนนะคะแต่ว่ายังต้นเล็กอยู่นะคะ พี่บัวรีบแวะเลยนะคะพี่บัวของเรารีบแวะเลย วันนี้โชว์เดี่ยวเลยนะคะ มาแบบเดี่ยวๆเลยผู้บ่าวรูปหล่อ อ่ะกินลมชมวิวไปเรื่อยๆนะคะ เดินกินลมชมวิวไปเรื่อยๆนะคะ อืมอารมณ์ดีมากเลยผู้บ่าว อ่ะไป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  อ่ะช่วงเช้าท้องก็ยังไม่เต็มนะคะ <laughs> ท้องพี่บัวก็ยังแฟบๆอยู่นะคะเป็นช่วงเช้านะคะ เพราะว่าพี่พี่ปาล์มน่าจะทำความสะอาดเสร็จแล้วก็พาเดินนะคะน่าจะพาเดินเลยนะคะ ก็เลยยังไม่มีอะไรเข้าท้องเต็มที่นะคะเพราะว่ายังเป็นช่วงเช้าอยู่ นะคะ ก็เลยพามาออกกำลังกายนะคะมาเดินเล่นนะคะ คลายเครียดนะคะพาพี่บัวคลายเครียดวันนี้นะคะ อืมเจอต้นทอนอีกแล้วนะคะ เป็นต้นไม้โปรดเลยนะคะ ของน้องช้างทุกเชือกนะคะ ต้นทอนนี้จะเป็นต้นไม้โปรดเลยนะคะ แล้วก็เป็นยาอย่างดีด้วยนะคะ ต้นทอนสรรพคุณดีมากนะคะ สรรพคุณหลากหลายมากเลยนะคะ ต้นทอน น้องช้างจะกินทั้งใบทั้งกิ่งก้านเลยนะคะ เอาไปแล้ว ไปต่อไปต่อ โอ้ยพี่บัวต้นยังเล็ก <laughs> พี่บัวจัดการเรียบเลย ต้นทอนยังเล็กอยู่ โอ้ยตอนนี้มาเจอต้นไผ่กอไผ่นะคะ พี่บัวจอดติดไฟแดงอัตโนมัติเลยนะคะ เบรกแบบอัดทันทีเลยนะคะ สงสัยจะไม่ไปแล้วนะคะ มาเจออ่าใบไผ่กอไผ่นะคะโอ้นี่ก็เป็นอ่าต้นไม้อีกต้นนะคะ ที่น้องช้างเขาชอบกินกันนะคะ แต่ต้นไผ่น้องช้างจะกินเฉพาะอ่าใบนะคะ ใบแล้วก็ใบอ่อนนะคะลำต้นเขาไม่กินนะคะลำต้นนะคะลำต้นของต้นไผ่นะคะอ่ามาถึงตรงนี้แล้วคงจะจอดนานๆเลยนะคะ พี่บัวของเรานะคะอ่าเราก็จะขอพักความน่ารักของพี่บัวไว้เพียงเท่านี้นะคะ จะให้พี่บัวได้ยืนกินต้นไผ่ไปก่อนนะคะ จอดแบบไม่ต้องอ่าจอดแบบไม่ตั้งใจนะคะ จอดยาวนะคะ น่าจะจอดยาวไฟแดงไฟนี้นะคะ <laughs> พี่บัวมาเจอใบไผ่ต้นไผ่นะคะอ่าก็พักความน่ารักพี่บัวไว้เพียงเท่านี้นะคะ ให้พี่บัวได้กินต้นไผ่ไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีจ้า บ๊ายบายนะคะ